คันนี้รับรองไม่มีชนหนักมานะครับผมไม่มีชนไม่มีชนไม่มีจมน้ำ ไม่ตัดต่อนะครับผมคือเป็นเดิมๆเลย ก็จะมีนิดหน่อยก็ กันชนที่ผมบอกว่าอาจจะไปเบียดมาเบียดฟุตบาท ก็จะมีรอยแผลที่กันชนบ้างล้อแม็กบ้าง นี่ขนาดยังไอคันนี้เรายังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะดูแบบอ๋ออันนี้รอยนิ้วมือผม <laughs> รอยนิ้วมือผมนี่ดูโดยรวมทั่วไปเนี่ยคือแบบยังสะอาดอยู่เลยนะคือจริงๆอ่ะ คือแบบสภาพคันนี้ผมให้เลยถ้าไม่ติดทำสี 90% ได้นะครับผมดูนี้ก็ได้นี่เห็นไหม มันจะยังเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่นะครับผมมันจะไม่แบบบีบอัดเป็นแผ่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่ก็โดนท้ายนะเวลาชนนะ
ใช่ครับ
แบบเบรก
เบรกจิ้มตูดกันอย่างเงี้ย
โดนชน เบรกทิ่มตูดดูง่ายๆตรงนี้
ใช่ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก๊อฟต้อมลุงนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูสภาพ Honda Accord นะครับผมคันนี้เราเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีแผลอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับป้ายแดงอยู่ที่ ราวๆ 1,400,000 บาทนะครับผมแต่คันนี้เราขายอยู่ที่825ครับตัวนี้เป็นตัว 2.0e นะครับผม4สูบ16 วาล์วนะครับแรงม้าอยู่ที่155นะครับผมงั้นก็เดี๋ยวเรามาชมแผลแรกกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างแผลแรกเลยครับฝากระโปรงนี่ สนิมสีลอก นี่ครับผมเดี๋ยวเราทำสีให้นะครับชิ้นนี้ไม่ต้องห่วงก็ชิ้นที่2จะเป็นกันชนนะครับผมกันชนก็จะมีชายมานี่ครับ ที่ไปขูดมา น่าจะเบียดฟุตบาทหรือเปล่าดูด้านซ้ายด้านซ้ายก็มีครับน่าจะเบียดฟุตบาทมานะครับกันชน มีห่างมีอะไรอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวตั้งกันชนให้ด้วยนะครับผมมันจะสนิทเหมือนเดิมเลย โอเคส่วนบางโคน ก็มีแผลเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวเราทำให้นะครับฝาโปรงชิ้นนี้นะครับผมเป็นสนิมด้วย น่าจะโดนสะเก็ดหินนะครับผมแล้วก็ ฝนตกอะไรพวกนี้เขาไม่ได้ทำมาก็สนิมขึ้นสนิมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราทำให้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน บางโคนหน้าขวานะครับผมนี่ รอยนี้เข้าสีนะครับผมไม่รู้ไปโดนอะไรขูดมา เข้าเนื้อครับผมอันนี้ เข้าเนื้อผมด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราทำให้ครับไม่ต้องห่วงเสียดาย ตัวนี้จะเป็นขอบ17นะครับผมยางปี18ยางปี18นะครับยังใช้ได้อยู่ส่วนลายแม็กของเขานี่ บาดแผลยาวเลย ฮะ
ลมแรง
นี่ครับผม บาดแผลของเขาโอ้โหอันนี้น่าจะไปเบียดฟุตบาทมา ครับเดี๋ยวเราปัดแม็กให้นะครับผมโอเคต่อไปก็กระจกมองข้างโอ้โห อันนี้ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราลองขัดดูให้นะครับอ๋อไม่ต้องขัดแล้วครับนี่ เป็นแผลไหมครับ เข้าเนื้อไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวเราทำให้นะครับ มาดูประตูขวางนะครับผม ประตูเดิมๆครับ ไม่เปลี่ยนไม่อะไร นี่รอยแรกเลยเข้าเนื้อครับ นี่โอ้โห นี่ครับผม ก็มีนี่ด้วย เดี๋ยวเราทำสีให้นะครับผมไม่ต้องห่วงต่อมาเป็นบานหลังขวานะครับ โอเคบานหลังขวา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะลองขัดสีดูก่อนนะครับผม ถ้าขัดไม่ออกเดี๋ยวเราจะทำสีให้นะครับ โคนหลังขวาโอ้โหนี่เลยครับ แผลนี้เลย มันอาจจะดูเหมือนน้อยนะครับผมแต่ตัวนี้มันเข้าเนื้อไปแล้วนะฮะ ได้ คราบยางมาตรงยางมาตอยต่างๆนี่เดี๋ยวเราขัดให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราทำสีให้เลย มาดูกันที่กันชนท้ายนะครับผมกันชนท้าย ถือว่านี่เลยครับสีลอกสีล่อนนะครับผม นี่โอ้โหและมุมในซอกอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเราทำนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำรายละเอียดเล็กน้อยเราทำให้หมดนะครับผมแล้วก็กันชนหย่อนเหมือนกันนี่กันชนหย่อน เดี๋ยวเราทำส่งทำสีเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งกันชนให้ใหม่ครับนี่เห็นไหมมันกว้างไป นี่จริงมันจะสนิทได้อีกนะครับผม โอเคมาบางคนซ้ายนะครับผมหลังซ้าย หลังซ้ายอันนี้ออกไหมเนี่ย ออกแค่นี้ เดี๋ยวเราลองขัดสีให้ก่อนนะครับส่วนแผลนี้ ถ้าขัดไม่ออกหรืออะไรไงเดี๋ยวเราทำสีให้นะครับ ฝาน้ำมันโอเค ตูหลังซ้าย ตูหลังซ้ายถ้าไม่มีแผลเลยนะครับ ไม่มีแผลเลย ดูเสาเสาต่างๆนี่โอเคหมดเลยนะครับ หลังคาสีไม่หนานะครับผม เดิมๆ ก็มาดูประตูหน้าซ้ายนะครับผม ประตูหน้าซ้าย โอ้นี่เลยครับ เข้าเนื้อหนึ่งจุด เดี๋ยวเราทำให้นะครับผมอยู่ตรงกลางเลยน่าจะต้องทำทั้งชิ้นเลย แต้มไปก็ไม่สวยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราทำให้นะครับผม มากระจก กระจกนี่ผมดูแล้วเหมือนจะคนละสีนะอันนี้จะเป็นสีขาวตัวรถจะเป็นสีมุกนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราทำเป็นสีมุกให้นะครับผม โอเค สำหรับแม็กที่ผมดูแล้วได้ปัดวง2วงครับนี่มีนี้ด้วย นี่ นิดหน่อยเราทำให้หมดนะครับผมไม่ต้องห่วง โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูของเหลวหน้าเครื่องกันครับผมว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง โอเคครับ หม้อน้ำ
อันนี้คืออะไร
หม้อน้ำครับ โอเคน้ำยงน้ำยายังมีอยู่นะครับผม
อ๋อเย็นนะ
ใช่ครับ แล้วก็ ไปจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องก่อนใกล้ๆ นี่ โอเค
ดำเลย
โอเคดำนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับน้ำมันเครื่องต่อไป น้ำมันเกียร์ โอ้น้ำมันเกียร์ก็ มือผมดำอะเอาข้างนี้ก็ได้ น้ำมันเกียร์ก็ ใกล้จะดำแล้วครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง โอเคไปก็มาดูน้ำมันเบรกโอเคน้ำมันเบรกมีนะครับผม
อันนี้คือแบบดีใช่ไหมสีนี้
ใช่ครับมันจะออกสีน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลใสๆหน่อย หัวน็อตเป็นหัวเดิมนะครับผมไม่เคยเปิดเลย โอเค
ดูแล้วว่าใครเปิดเป็นยังไงวะใครเปิด
จะมี2อย่างนะครับผมถ้าเคยเปิดมาเนี่ยเขาจะทำสีมา สังเกตได้เลยเนี่ยสีมันจะแบบขาวเวอร์อะ แล้วก็ถ้าตัวเปิดมาใช่ไหมหัวน็อตพวกเหลี่ยมอะไรพวกเนี้ย มันเหมือนแบบจะโดนฝนออกไปอะ ครับผม นี่ขอบพวกเนี่ยฝากระโปรงอะถ้าเราจะแบบตรวจง่ายๆเลยเนี่ยพวกเนี้ย พวกเส้นอะไรต่างๆเนี่ยถ้าฝาเขาเปลี่ยนมาตรงนี้มันจะแข็งนะครับผมเล็บมันจะจิกไม่เข้าเลย ถ้าเป็นฝาเดิมๆเนี่ยมันยังแบบเล็บมันยังพอจิกเข้าอ่ะมันจะไม่แข็งมากจนเกินไป อย่างแรกเนี่ยคือฝากระโปรงอ่ะถ้าโดนมาใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยทำกันเพราะว่าข้อสังเกตมันจะสังเกตง่ายครับก็อย่างที่ผมบอกไป เล็บจิกอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็นี่ ป้ายต่างๆนี่นะครับผม อันนี้เขาจะติดมาจากศูนย์นะถ้าเกิดถ้าเปลี่ยนอ่ะไอ้พวกสติกเกอร์พวกนี้มันจะไม่มี
แล้วหน้า
จริงผมอยากแกะคาน อันเนี้ยถ้าเกิดชนมาเนี่ยพวกคานพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นรอนนะมันจะไม่เป็นรอนคือที่ว่าผมเคยดูมานะคือพวกเนี้ยคือแบบเขาจะเรียบไปในแบบระนาบเดียวนะ คือแบบจะเป็นแบบแผ่นเดียวกันเลยคือแบบไม่มีรอนไม่มีสันไม่มีอะไรแบบนี้นะครับผม เม็ดพวกนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดเขาทำมานะ แบบเป็นแบบกึ่งแห้งอ่ะแล้วก็วันที่อะไรเนี่ยเขา ไม่ได้ติ๊กมาให้ผมด้วย เดี๋ยวเรามาดูเนี่ย มันก็มองยาก
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนแล้วต่อไป
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้กันเอาแบตไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่าวันที่ก็ไม่เห็นเดือนก็ไม่เห็นปีก็ไม่เห็นเดี๋ยวเปลี่ยนก้อนใหม่เลย ไม่ดูละ ดูยาก มาเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในกันมา โครงสร้างภายในต่างๆนะครับผม เม็ดองเม็ดอาร์คขอบประตูมา โอเคแกะเลย เยอะแกะไปเลย รอนสวยๆ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับผม ข้างในก็ยังเป็นชั้นเหมือนเดิมนะครับปกติ ถ้าชนถ้าโดนอะไรมาเนี่ยเขาจะบีบอัดเข้าไปเลย มันจะทำได้ไม่เป็นชั้นอะถ้า เขาทำอะ โอเคประตูเดิมนะครับผมหัวน็อตไม่แกะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู ขอบข้างหลังกันต่อ แล้วครับเดี๋ยวผมค่อยปิดทีเดียวเลย นี่ ฝั่งนี้ถือว่าโอเคนะผมใช้ได้เลย ยังเป็นชั้นยังเป็นเม็ดเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีชน มาแน่นอน โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูฝั่งนู้นกัน อ่ะมาเดี๋ยวก่อนไปดูฝั่งนู้นไปดูท้ายก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อย่างถ้าจริงๆอ่ะภายในเราสามารถเช็คได้นะครับผมส่วนด้านท้ายถ้าเกิดเขาชนมาหรืออะไรมาก็ฝากระโปรงก็เหมือนกันจิกดูได้ ถ้าเป็นชนเข้าโครงสร้างด้านในก็ จริงๆจะลองเปิดเนี่ยมันต้องเปิดตรงนี้ดู มันต้องเปิดภายในตรงนี้ดูนะครับผม ไม่ได้เอาเครื่องมือมาด้วยโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมพามาดูก็แล้วกัน ข้างหลังนะครับผมว่า สภาพมันเป็นยังไงบ้าง นี่ตรงนี้เรามีถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับผม ถังดับเพลิงแล้วก็มีไฟฉุกเฉิน นี่ ไฟฉุกเฉินมาด้วย เอาไว้วางไว้ตอนเปลี่ยนยาง โอเค อุปกรณ์ถอดล้อมีนะครับผมทุกอย่างมีแม่แรงประแจด้วยอ่ะ โอเคครีมมีหมด มีบล็อกมีหมดโอเคเดี๋ยวผมมาเก็บแม่ลงแม่แรงเรามีให้หมดนะครับผม ตัวนี้ก็ได้นี่เห็นไหม มันจะยังเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่นะครับผมมันจะไม่แบบบีบอัดเป็นแผ่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่ก็โดนท้ายนะเวลาชนนะ
ใช่ครับ
แบบเบรก
เบรกจิ้มตูดกันอย่างเงี้ย
โดนชน เบรกชิ่งตูดดูง่ายๆตรงเนี้ย
ใช่ครับ โอเค
มันเป็นชั้นอยู่ใช่ไหม
ยังเป็นชั้นอยู่ครับผม
คือไม่เคยโดน
ใช่ใช่ทีนี้อันเดิมๆเลยเดิมๆ โอเค ปิด ตรงไหนกัน มา ก็เดี๋ยวต่อไปประตูหลังขวา
ไม่ได้มั้ง ดูคร่าวๆเพราะ
นี่เหมือนเดิมครับ
ไม่โดน
ไม่โดนเป็นชั้นทุกอย่างโอเค เม็ดลึก
ถ้าโดนหนักนะ
ใช่ครับ
ถ้าโดนเข้านี่ก็โดนหนักเลย
หนักครับ
ก็ดูคร่าวๆข้างล่างเลย
โอเค คันนี้รับรองไม่มีชนหนักมานะครับผมไม่มีชนไม่มีชนไม่มีจมน้ำ ไม่ตัดต่อนะครับผมคือเป็นเดิมๆเลยก็จะมีนิดหน่อยก็ กันชนที่ผมบอกว่าอาจจะไปเบียดมาเบียดฟุตบาท ก็จะมีรอยแผลที่กันชนบ้างล้อแม็กบ้าง โอเค
ดูบอกเปิด
มาเดี๋ยวมาดู
พวงมาลัยว่าไง
ออปชั่นภายในกัน อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับผม multifunction นะมีระบบ cruise control นะครับผมควบคุมความไวนะครับแล้วก็มีพวงมาลัย multi สามารถกดได้เลยไม่ต้องไปจิ้มที่หน้าจอนะครับผมสีอันนี้ไม่ต้องพ่นนะครับผมพวงมาลัยยังโอเคยังสวยอยู่นะครับ จริงๆพวงมาลัยอ่ะถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้พ่นนะถ้าพ่นไปสีไอ้ลายเลยมันจะหายหมดเลยมันจะแบบไม่สวย
เบาะแน่นไหมรางมือ
อ่ะ นี่ แน่นมาก เดี๋ยวถ้าคนถ้าลูกค้ามาดูแล้วยังไม่พอใจเดี๋ยวผมเสริมอีกเอาแบบให้ตูมไปเลย
หนังแท้ไหม
เป็นหนังแท้สีดำนะครับผมจากโรงงานนะฮะตัวนี้ เบลก็เบลเดิมไม่เปลี่ยนนี่ แน่นตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าสองฝั่งนะ
มีเสียงไหมมา
นี่โอ้โหเสียง
เริ่มเปิด
เงียบมาก
ครบเลย ฝั่งนู้นเลย
นี่อันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่นะครับผมอันนี้เสียงนิ่มนวลมาก
เบาะนิ่มไหม
แน่นแน่นแน่น โอเค
ไม่มีแตกรายงานนะ
ไม่มีครับผม
เอาชอบ
นี่ครับเป็นลายไม้นะครับผมคอนโซลตัวนี้
สวยมากเลย
สวยมาก ผมแงะเอาไปใส่รถผมได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคขอบกระจกเขาก็นี่ครับแต่งโครเมียมหมดเลย
สวยไหม ดูงู
สวยมาก กระดูกงูเดี๋ยวไว้ใส่ก็ได้ <laughs> นี่ครับผมไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะ นี่ก็ดูได้อีกอย่างนะครับผมว่า ชนไม่ชนอ่ะ ก็แบบง่ายๆเลย โอเค มาดูส่วนด้านหลังกันนะครับผม นั่งสบายนะครับผมกว้างมานั่งด้วยกันไหม <laughs> นิ่มครับผม
เบาะนิ่มไหม
แน่นนะเบาะไม่มียวบไม่มีอะไรนะ หนังยังตึงอยู่เลย
แต่ก็เสริมได้นะ
เสริมได้ครับถ้าอยากจะได้แน่นกว่านี้เดี๋ยวผมเสริมให้ ตึงนะยังตึงอยู่เลยจริงๆไม่ต้องเสริมก็ได้ฟองน้ำยังแน่นอยู่ โอเคมีแอร์2ตอนนะครับผม นี่ขนาดยังไอคันนี้เรายังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะดูแบบอ๋ออันนี้รอยนิ้วมือผม
ชิบหาย
<laughs> นี่รอยนิ้วมือผมนี่ดูโดยรวมทั่วไปเนี่ยคือแบบยังสะอาดอยู่เลยนะคือจริงๆอ่ะ คือแบบสภาพคันนี้ผมให้เลยถ้าไม่ติดทำสีอะ 90% ได้นะครับผมให้100เลย คือมันติดตรงที่ว่าทำสีด้วยอะไรด้วย เสียดายพลาดไปโดนมือผมแล้วแหละ
มา
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมทางเรานะครับผม มีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนจะติชมกันได้นะครับ ก็ติชมกันได้นะ ถ้าเกิดผม แบบ พูดไม่ดีอธิบายไม่ดีอะไรยังไงเงี้ย ก็สุดท้ายขอฝาก Honda Accord ของเราด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น 2.0e นะครับ ราคา 825,000 บาทครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ